โอ้ยงานงอกแล้วโอ้โหโอ้แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ มันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว โอ้มันทุบพื้นเฮ้ยมันเล็งพี่เคนโอ้
โอ้โห ลอยเลย
โหกระเด็นไปไกลเลยอะ
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้หักตายเลยทีเดียวอะแล้วเราจะเป็นอะไร
มันโจมตีรอบตัวเลยเหรอโอ้โห
เอาโลกันได้โลกันได้
โอ้โหแย่แล้วเข้าไม่ได้เลยทำไงอ่ะ
โอ้โหแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเฮ้ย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 มันทุบเขาโอเค
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ โอ้ไม่เอาไม่อยากตายในของกระจุยอ่ะ
<laughs> ก็ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กันในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ถ้าดูจากบริเวณรอบๆแล้วก็เขาก็จะมีกำแพงไม้เนี่ยวางเต็มไปหมดเลยเฮ้ยดูดิคุณชาวบ้านน่ะเหมือนกับว่าเขากลายเป็นคุณผู้หญิงหมดแล้วอ่ะเฮ้ยจมูกอย่างใหญ่เลยอ่ะเขาขายของไม่ได้ด้วยนะแต่ว่าเราสามารถโดของจากหมู่บ้านเขาได้
ว่าแต่ว่านะอ้อมทำไมหมู่บ้านนี้ถึงต้องมีกำแพงสูงขนาดนี้ล่ะ
เอ้าไว้กัน monster ไงพี่เคน
อุ้ยถ้าอย่างนั้นแปลว่า monster ที่เมืองแห่งนี้มันจะต้องโหดร้ายมากเลยต้องเป็นแบบไททันเลยป่ะ
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นไม่เห็นมีไททันเลย
อุ้ยน่ากลัวจุงเบย
แต่ที่จะไม่มีก็คือเสบียงนะต้องรีบเก็บเสบียงไว้ก่อนเสบียงมีน้อย
อุ้ยไม่ต้องห่วงนะดูดีวีเต็มเลย <laughs> มีน้องหมูด้วยนะ
ก็แบบว่าเราต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอกใช่ไหมที่โลกภายนอกเราไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรเยอะแยะแค่ไหนอะแต่ว่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะพี่เคนเพราะว่าออกนอกประตูออกนอกกำแพงนี้ไปแล้วไม่ค่อยปลอดภัยแล้วล่ะเลยเอาเตียงไปด้วย
อยู่กับอ้อมนะไม่ค่อยปลอดภัยหรอก <laughs> ไปที่ไหนถ้ามีอ้อมนะ
<laughs> เอ้ยไม่ปลอดภัยได้ไงเรา
ตัวเย่ที่นั่นเลย
มาเลยเขาว่าฝ่าหน้าก่อนพี่เคนเลยนะ
พร้อมยังพร้อมยังพี่เคนพร้อมจะบู๊มานานแล้ว
เราไปหาเหล็กเพิ่มกันดีกว่าพี่เคน
ว่าไงคุณชาวบ้านจมูกยาวปะบุย
ยังมาข้างนอกก็ยังดูปกติอยู่นะไม่เห็นมีอะไรที่มันแปลกเลยอะ
น้องไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะอ้อมหลอกปะเนี่ย
ล็อกอะไรเราเขาบอกว่าในเนี้ยมันจะมีพวกม็อบใหม่ๆเกิดขึ้นมาด้วยนะแต่ว่าม็อบใหม่ๆที่ว่าเนี่ยมันก็คือพวก monster ซะส่วนใหญ่เลยนะไม่มีพวกม็อบปกติมีแต่พวก monster ที่เกิดใหม่นะ
เอ้ยนายจริงออกมาดิไม่กลัวหรอกนะดิ ไม่เห็นมีใครเลย
เขาบอกว่ามันมี golem หินด้วยนะอยู่ในโซนทะเลทรายเดี๋ยวเราค่อยไปทีหลังแล้วกันเนาะ
อ้าวแต่ว่าโกเลมเขาเป็นพวกเราไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย golem เป็น monster ตัวเนี้ย
ว้าเริ่มน่ากลัวแล้ว
เฮ้ยปลำเข้าไปในโซนทะเลทรายแล้วก็เสร็จมันเหงี่ยมๆเลยนะได้ข่าวว่ามันตีแรงมากๆเลยนะพี่เคน
โอ้มา ทางนั้นก็ปล่อยมันอยู่ทะเลทรายไปสิอ้อมจะไปทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าตีเราสองทีนี่เราตายเลยนะเนี่ยถ้าเกิดไม่มีชุดเกราะนะทีเดียวตายถ้ามีชุดเกราะเหล็กก็ตีสองทีตายเลยนะ
ตัวเย่แน่บอกเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องมีอาวุธนะกับเสบียงให้พร้อมเลยอะ
ไม่เพราะฉะนั้นเราต้องกลับเข้าหมู่บ้านนะอ้อมเราออกเกม
เฮ้ยไม่ได้เราต้องมีชุดเกราะเหล็กดิเดี๋ยวมาถึงขั้นนี้แล้วว่ะพี่เคนออกเดินทางดีกว่าเขาต้องการเหล็กเพิ่ม
อาจี โอ้โหเห็นอนาคตเลย
นี่มีดาบเหล็กอยู่ข้างหลังนะ
<laughs> ไปหาเหมืองขุดกันดีกว่า
เอาเสบียงก่อนอยากกินเนื้อ เราจะลงถ้ำไหนกันดีล่ะ
ไหนดูนี่ตรงไหนไม่รู้บ้างละเนี่ย
เขาบอกว่าตอนกลางคืนน่ะมันน่ากลัวนะที่เนี่ยต้องระวังหน่อยเนาะตอนกลางคืนน่ะ monster มันจะออกมาเยอะมากเลยอ่ะ
จริงนี่
ไม่ใช่ monster ตัวเก่าๆที่เราเจอด้วยนะเป็น monster ตัวใหม่ๆอ่ะซึ่งมันแบบก็โหดตีแรงไม่แพ้กันเลยอ่ะ
โอ้โหการเล่นตายแปลบ
ไปก่อนไปก่อนอย่างน้อยก็ต้องลงถ้ำอยู่แล้วมันเลี่ยงไม่ได้นี่นะต้องระวังตัวเนี่ยนะพี่เคนไม่รู้ว่าจะเจอ monster ตัวไหนก่อนน่ะลำพัง monster ตัวเก่าๆอ่ะมันก็ดูโหดอยู่แล้วนะ
มาได้ไม้เต็มเลยอ้อมเสร็จยัง
สำหรับคนที่ยังไม่มีเกราะนะไปเสร็จแล้วนี่อยู่นี่อยู่นี่
มานี่เอาไม้ไปได้ไม้มาเต็มเลย
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนอุปกรณ์กลายเป็นอุปกรณ์หินดีกว่าเนาะเขาว่านะมันต้องมีถ้ำอยู่แถวๆนี้ดิเนี่ยเขาว่านะพี่เคนเราต้องหาทอสก่อนนะเพราะว่าปกติในถ้ำมันจะมืดมากๆเลยใช่ไหมโอเคได้ pickaxe หินมาแล้วเรียบร้อยพี่เคนพร้อมเดินทางแล้ว
ขอของด้วย
ต้องรีบไปก่อนจะค่ำนะเพราะว่าถ้าค่ำเนี่ยอาจจะเดินทางไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ
อุ้ยออมแค่มองไปบนท้องฟ้าก้อนเมฆมันได้รับขอบฟ้าไปแล้วเนี่ย
ใช่วันนี้ก็ครึ่งวันไปแล้วนะเนี่ยดูดิ
โอ้มาไม่น่ารอด
ยังไม่พ้นหมู่บ้านเลยคิดดูดิเฮ้ยเราเจอซอกมืดๆซอกนึงพี่เคน
โอ้โห
คาดว่าน่าจะเป็นถ้ำหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมมันซอกมืดขนาดนี้มืดตื้อเลย
เฮ้ยดูดิถ้ำมันก็ลึกอยู่นะค่อยๆลงมาแล้วกันค่อยๆตามมาเข้ามาเฮ้ยใครกัดใครกัด
โอ้ยระวังตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยค้างคาวกัด
เฮ้ยค้างคาวดูดเลือดเหรอ
ใช่ค้างคาวดูดเลือด
เฮ้ย <laughs> ปกติค้างคาวไม่ยุ่งกับเรานี่นะ
เฮ้ย มันเป็นค้างคาวดูดเลือดโอ้ตาแดงมาเลยอ่ะเฮ้ย่
โอ้ไม
เฮ้ยในถ้ำนี้มันมีค้างคาวที่ดูดเลือดด้วยเหรอ
ยังหลอนเลยดูดิ
เฮ้ยแล้วข้างล่างมันจะมีอะไรเพิ่มมาอีกไหมเนี่ย
ระวังนะเอาตัวนู้นมันมีอีกแล้วอ่ะ
อู้ไอพวกนั้นเคยเจอแล้วพวก skeleton น่ะ
เฮ้ยลากไอ้สีขาวๆฝั่งนู้นน่ะ
เฮ้ยเขาบอกว่าผีอะพี่เคน
เฮ้ยลงไปแล้ว
ในถ้ำมีผีด้วยนะ
โอ้ยมืดตึ๊ดตื้อเลยอ้าวขอโทษหน่อยโอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวมันยังหาโคไม่ได้เลย
เห็นตาแดงกล่ำมาเลย
อันนี้แมงมุมไม่เป็นไรหรอกนะแต่ว่าไอ้ขาวๆที่มันลอยไปลอยมาเนี่ยมันคือผีนะ
ว้าผีผีผีหลากกันมาแสกๆเลย
ไม่ใช่กลางวันแสกๆในถ้ำแสกๆเลยแหละ
โอ้ไม่ดีนะมันยังไม่เข้ามา
ไอ้ตาขาวๆมันตัวอะไรอะพี่เคนเห็นเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมีตั้งหลายตัวนะโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหดูมากันเต็มเลย
ระวังผีระวังผี โอ้ โหอย่าเราติดช้าด้วยล่ะ
โอ้ยมันคือค้างคาวโอ้โอ้แย่แล้ว
เฮ้ยตัวสีดำๆนี่มันตัวอะไรอะวิ่งไวมากเลยอะโหวิ่งอย่างว่องเลยอะพี่เคนโอ้มันตามพี่เคนมาแล้ว
ว้า อ้อมช่วยพี่เคนด้วยโอ้โห
โอ้วิ่งไวมาก
เยอะเยอะเยอะเกินโอ้ตายแล้ว
โอ้ วิ่งไวโอ้โหหนีไม่ทันเลยอะเฮ้ยมีปีศาจกล่องด้วยเหรอ
โอ้โอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้ว
เฮ้ยพี่เคนมันมีปีศาจหลายตัวนึงเนี่ย
ฝากที่เหลือด้วย
อ๋อไม่มีท็อตต้องรีบหาท็อตด่วนเลย
โน่นเขาอยู่ข้างโน้นนะอ้อม
ไปงั้นนะเฮ้ยแย่น่าเลยงานนี้เฮ้ยเจอเหล็กด้วยแหละแต่ว่าเดี๋ยวก่อนต้องหาท็อตก่อนนะดิ
อันไม่ใช่เวลามาขุดเหล็กนะตอนนี้
ใช้เวลาต้องหาท็อตก่อนเลย
เวลาต้องกลับบ้านนะฮะ
นี่ไงได้โคมาแล้วอย่างน้อยเอาสัก 4-5 ก็ยังดีนะโอเคเฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อย
ชีวิตดีดี
เมื่อกี้มืดตื้อๆเลยอ่ะ
เหมือนตาบอดเลยเมื่อกี้มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เนี่ยเราไม่ได้หาโคก่อนลงถ้ำอะนะมันก็จะแบบเป็นปะการัชนีแหละ
เพราะอ้อมเลย
ของเขาพี่เคนใจร้อนน่ะอยากลงถ้ำเร็วๆเขาก็ลงมาเร็วๆให้อ่ะ
โอ้ก็อยากดูผีนี่นะว่าผีมันหน้าตายังไงอ่ะหน้าตาเหมือนอ้อมป่ะ
เฮ้ยมันเกิดได้นะที่สว่างสว่างมันก็เกิดนะเพราะว่า
จริงดิ
มันเกิดจากตรงอื่นไงแล้วมันก็ลอยมาหาเราอ่ะ
โอ้ไม่
<laughs> สำรวจต่อเนาะเพราะว่าเราต้องการเกาะเหล็กกับเกาะเพชรนะ
นู่นตรงนู้นเต็มเลย
อย่างน้อยให้มีดาบเพชรก็จะดีอะดาบเหล็กไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่เลยเนี่ยดูดิโอ้ยไม่ค่อยอยากจะตายเลยอะโอ้ยเกิดรัวๆเลยอะเกิดเร็วมากเลย
อุ้ยฝั่งนู้นก็มีเหล็กอีกนะ
<laughs> ไอ้เดี๋ยวตอนนี้ไม่สะดวกโอเคเดี๋ยวปักท้อกันดีกว่าไหนเลยกับพี่เคน
นู่นไงตรงกำแพงตรงนู้น
เอ้ยไม่มีผีอยู่ตรงนู้นจัดการผีก่อนดีไหม
โอ้ยฝนฟ้าคะนองด้วยอ้อมดูดิ
อุ้ย มันตีเราติดสโลอ่ะ
ฟ้าผ่าด้วยอุ้ยขนลุก
เฮ้ยเดี๋ยวฝนตกอยู่ตอนนี้เราลงไปให้ลึกกว่านี้ดีกว่านะ
ยิ่งลึกอาจจะมีของดีๆก็ได้นะ
เพราะว่าเหล็กอะน่าจะพอแหละแต่ว่าถ้าได้อีกหน่อยก็จะดีอะนะ
เฮ้ยมันลึกเหมือนกันนะเนี่ยไม่แน่อาจจะมี diamond ก็ได้นะเนี่ย
ลองลงไปก่อนแล้วกันเฮ้ยจะเจอตัวอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยเออตก
โอ้ยระวังอ้อมโอ้เยอะ
โอ้ ไอ เกือบตายอุ้ยปักท้อนก่อนหู skeleton มารอเลยอ่ะ
ตัวยัง โอ้เต็มเลยโอ้ตกด้วย
อ๋อเกือบตายจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
จะตายเหมือนกันเดี๋ยวอีแป๊บอีแป๊บโอ้โหมาแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
non-stop เลยทีเดียว
อ๋อไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยว
ยังอยู่ยังไม่ตาย
เราตกมาจากที่สูงเนี่ยเฮ้ยลงมาพอดีเลยพี่เคนเขาเห็นเพชรด้วยแหละแวบๆอ่ะ
พอดี creeper ใช่ป่ะ
อันน่าก็แค่ creeper น่ะขาประจำของเราอยู่แล้ว
ดีนะมันไม่ระเบิดตอนเราลงมา
นี่พี่เคนเขาเจอเพชรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเผาเหล็กกันก่อนนะ
เดี๋ยวต้องไปตอกเพชรกัน
เฮ้ยตรงนี้เราหมอบเหม่งแล้วเพราะว่ามันมีเพชรให้เราเก็บหลายเม็ดเลยแหละ
ว้าสุดยอด
โอ้ตะลามตะลามเกิดแถวนี้ว้าเฮ้ยเฮ้ยระวังค้างคาว
ทำไมตรงนี้ถึงมีสลามด้วยล่ะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเราติดจุดที่มันจะต้องเกิดนะ
น่าดี
เฮ้ยพี่เคนระวังระวังเยอะเยอะแถวนี้มันเยอะ
อู้โหดร้ายจุงเบย
ค้างคาวมันบินไปบินมาบ่อยมากเลยอ่ะ
ว้าอ๋อช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับกูจะตายแล้วครับปีมาอีกแล้วอะดิ
ผีมาอีกแล้วเหรอ มาบ่อยจุง
อ๋อ พอเราจะสู้ชีวิตแต่ชีวิตดันสู้กลับมานะ
อุ้ย creeper <laughs> ข้างล่าง monster แบบเยอะมากแล้วแบบดุกว่าเดิมอีกอ่ะต้องรีบขุดเหล็กแล้วล่ะพี่เคน
นอนก่อนแล้วมืดแล้วไม่ได้บูแล้ว
นอนด้วยดิ safe zone ก่อน
หลับแป๊บ
เดี๋ยวถ้าเกิดตายอ่ะไปเกิดที่หมู่บ้านเหมือนเดิมอีกนะ
โอ้ไม่เอาไม่อยากตายในของกระจุยอ่ะ
โอเค <laughs> ถ้าตายจะได้เกิดแถวนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเผาเหล็กกันต่อกันเลยนะพี่เคนไปหาเหล็กมาใส่เพิ่มเร็ว
ถ้าพี่เคนตายพี่เคนจะเป็นผีมาหลอกอ้อม
โอ้ยไปเกิดใหม่แล้วไม่ต้องมาหลอก
<laughs>
<laughs> นี่แถวนี้ก็มีทองกันนะเอาไปทำแอปเปิลทองดีมากไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าอ่ะ
นี่ถึงขั้นต้องใช้แอปเปิลทองเลยเหรอ
เอ้าก็เราจะไปตี golem ที่ทะเลทรายไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมันก็แค่โกเลมแล้วน่ะ
เฮ้ยเขาบอกแล้วไงว่ามันโหด golem อ่ะนี่พี่เคนตอกทองไปก่อนเฮ้ยระวังค้างคาวมันมาอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้วอุ้ยเยอะเกิน
อู้แถวนี้ค้างคาวดุอะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
หน้าตามันน่ากลัวมากดูเขี้ยวมันงงเลยอ่ะ
มันจะมาดูดเลือดเราอะดิเอ้ยดูดิอุ้ยมันจะดูดเลือดเราให้ได้เลยอะโอ้มันตีแรงกันเนี่ยดูดิ
พี่เคนไม่อร่อยหรอกนะ จะมากินพี่เคนทำไมเนี่ย
เฮ้ยมันอยากได้เลือดพี่เคนไง
อาจีโอ้
ระวังมันสูบเลือดนะ
creeper creeper <laughs> จิตใจทำด้วยอะไร
อุ้ย เจอเพชรตรงนี้ด้วยล่ะโอ้โชคดีโชคดีเฮ้ยขุดกันดีกว่าได้กี่เม็ดน่ะ
เอาเลย รวมเป็นได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เฮ้ยรวมกับของอันเก่าก็จะเป็น3 เม็ดนะ
เย้สุดยอด
น่าจะพอดาบหรือว่า pickaxe แล้วล่ะ
เฮ้ย pickaxe ไม่ต้องเอาแล้วดาบดีกว่าแต่ให้พี่เคนเนาะ
ถ้างั้นก็เอาเหล็กอีกหน่อยละกันฉันทำชุดก่อนนี่นะเมื่อกี้มันยังไม่มีกล่องอยู่เลยทำไมมีกล่องไม้ออกมา
เฮ้ย กล่องอะไรอะอ้อม
กล่องไม้มันงอกออกมามันงอกมาได้ไงอะ
เฮ้ยมันจะมีของข้างในไหมอะ
เฮ้ยมันเป็นปีศาจกล่องพี่เคน
เฮ้ยจริงดิ
ระวังด้วยนะเขาจะค่อยๆเข้าไปนะไปลุดของมัน
อ้อมหลอกพี่เคนว่ามันอาจจะมี diamond อยู่ข้างในก็ได้
โอ้ย
มาเลย
มันมีฟันด้วยอ่ะ
โอ้โหมีเขี้ยวด้วย
มันจะมางับเราอ่ะ
เลยมันกระโดดดึงๆเลย
ฟันมันเลยพี่เคนฟันมันก่อน
โอ้โอ้ฟันมาแล้วล่ะกินข้าวแป๊บ
ฟันเลยฟันเลยเฮ้ยมันดับแอปเปิลทองด้วยล่ะเฮ้ยคุ้มคุ้มอย่างนี้มีหลายๆตัวก็จะดีเราจะได้แบบว่ามีแอปเปิลทองหลายลูกไงอ่ะ
โอ้ใจตกตัวเฮียตุ่มมา
เฮ้ยข้างบนก็มีอีกกล่องนึงลงมาเลยลงมาเลยเฮ้ยมีแอปเปิลทองอีกแล้ว
อุ้ยมันดับของดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยมันดับของดีจังเลยอ่ะ
โอ้ดีจงเนี่ยเอามาเยอะๆนะ
เฮ้ยกล่องงอกอีกแล้วอุ้ยนี่ถ้าเราเดินเหมืองนานๆเนี่ยต้องเจอไอ้เจ้ากล่องเนี้ยบ่อยๆแน่ๆเลยอ่ะ
เนาะ
อันนี้เกลืออันนี้ได้เหล็ก
ไม่เป็นไรอย่างไรก็ได้เหล็ก
ก็ตอนนี้เราก็เผาเหล็กเรียบร้อยแล้วนะเตรียมทำชุดเกราะกันเลยดีกว่าเนาะเฮ้ยไม่แค่รีบทำชุดเกราะเลยนะเราต้องไปโซนทะเลทรายกันต่อนะ
ด่วนๆเลยนะตัวใครตัวเผือกนะครับ
เดี๋ยวมันมาก่อน <laughs> เรากะว่าจะไปสู้ข้างบนต่อด้วยนะเพราะว่าตอนเนี้ยอยู่ในถ้ำมันไม่ปลอดภัยอีกแล้วอ่ะ
ถ้าอ้อมครับไม่ทันแล้วก็ตัวใครตัวมันเลยนะ
ดูดิดาบเหล็กของเขามันจะพังแล้วเพราะว่าเขาฟันบ่อยมากเลยอ่ะแต่ชุดเกราะเหล็กก่อนละกันอ่ะได้แล้วพี่เคนพร้อมยัง
ชีวิตดีดี
แต่ดีตรงไหนเนี่ยดูดิ <laughs> ทำโล่ดีกว่าเนาะเอาโล่ไปกันโกเลมด้วยละกันครับแล้วก็ ทำดาบเพชรดีกว่าเนาะ
ขอบคุณนะให้พี่เคนเหรอ
เฮ้ยมีพอเดี๋ยวแบบว่าเหลืออยู่เม็ดนึงเดี๋ยวไปหาให้อีกเม็ดนึง
เอาเฮ้ย <laughs> โอ้ไม่
<laughs> อันน่าใช้เหล็กไปก่อน
ชีวิตจังโหดร้ายจุงเลย
เดี๋ยวนี้ไม่เคนเร็วเดี๋ยวแบบพวกปีศาจก็มาอีกหรอก
ไปได้เวลาย้ายสำมะโนครัวกันแล้ว
ย้ายก่อนย้ายก่อนเอาเตียงไปด้วยอย่าลืมเตียง
อยู่ไม่ได้แล้วครับตายเนี่ย
โอ้สลามมาเกิดอยู่เพียบเลยอ่ะ
แล้วตรงนู้นก็มีผีแล้วอ่ะ
เอ้ยตัวนี้มาอีกแล้วไอ้ตัวนี้วิ่งไว
โอ้ยดูตาขาวมาเลย
โอ้โหสองรุมหนึ่งโอ้พี่เคนจัดการเนี่ยแล้ว
จัดเลยอ้าวจับมาเลยจับมาเลยนี่แน่นี่แน่
ดีเนี่ยว่ามันแบบว่าเลือดไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่อ่ะไปอ่ะพี่เคน
เกือบหงายเงือกอ่ะ
รีบไปกันดีกว่าเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนกันเนาะขึ้นไปกันขึ้นไปกันข้างบนข้างบนพี่เคนจะถึงแล้วอีกนิดเดียวอ่ะมาตามมาตามมา
ลักไก่นะเจ้าพวกผีบ้า
ใช่ตอนนี้ก็เดินทางกันต่อเนาะพายเรือจ้ำเอ้านะมากลางทะเลแล้วก็มาเจอกับโซนทะเลทรายจนได้กว่าจะเจอโซนทะเลทรายนี่ก็ หากันอยู่แบบว่าเลิกลักเหมือนกันนะเฮ้ระวังนะทะเลทรายก็มี monster ตัวใหม่ๆเกิดนะ
ไหนไม่เห็นมีตัวอะไรเลยอ่ะ
ดูดิมาอีกแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะเอ้ยตัวอะไรนะ
โอ้ยมันก็เหมือน skeleton แต่ว่าพอมันยิงเราโดนลูกธนูมันเราติดพิษนะติดพิษ slow เดินช้า
อุ้ย มันคือผีกระดูกทะเลทรายนะอ้อม
นั่นนะดินั่นไงตัวนั้นน่ะเจอประจำอยู่แล้วไอ้ซอมบี้ทะเลทรายเนี่ยเจ้าฮัทเนี่ย
โอ้ยขนลุก โอ้ยไม่เอาอะน่ากลัว
เจ้าฮัทเจอบ่อยแล้วเฮ้ย
ยังกระดูในหนัง The Mummy Returns เลย
ไอ้ตัวนี้มันใส่กรอบทองด้วยวิ <laughs> โดของมันดีปะเนี่ย
โอ้มใส่ของดีอ่ะ
เดี๋ยวไอ้มีดับ <laughs> ยังไม่เจอตัวใหม่นะไปลองหากันดีกว่า
ไม่ยอมแบ่งเลย เฮ้ยนั่นคือตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ตัวนี้เจอแล้วอ่ะที่มันวิ่งไวๆอยู่ในถ้ำอ่ะเอ้ยมันแยกร่างแล้วเนี่ยมันมีกันสองตัวเหรอ
โอ้ ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมากันเป็นคู่เลยตกใจหมดเลยโอ้ย
โอ้โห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  monster กับทุกตัวนี้ตีแล้วแบบติด slow เกือบหมดเลยนะเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ติดพิษหายไปกัน
เฮ้ยแค่นี้สิวๆน่ะ
เราเจอนายจนชินแล้ว เฮ้ยมันเกิดอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเจ้าของกระดูกมาเพิ่มอีกแล้ว
เฮ้ยมันเกิดรัวๆเลยอ่ะดูดิเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กมา
พี่เคนฟันเร็วเฮ้ยมาช่วยฟันหน่อยเร็ว
เฮ้ยไอ้ตัวเล็กเป็นพวกกันแล้วอ้อม <laughs> ดูดิ มันช่วยตีเฉยเลย
<laughs> มันไปยิงโดนกันเองมั้งโอเคพี่เคนเราต้องปักทอได้แหละ
เฮ้ย ฝั่งโน้นน่ะเห็นบ้างนี่มัมมี่โอ้โหมาแล้วมัมมี่ตัวจริงเสียจริงเลย
มัมมี่มัมมี่ ถ้าโดนมัมมี่ตีจะติดมืดเหรอ
เอาเฮ้ยระวังอ้อมงู
อ๋อเสียเปรียบหน้าดูเลยมันติดมืดนะ
ว้าพี่เคนโดนลุมแล้ว
อย่างนี้ก็โดนลุมง่ายๆดิ
โอ้แย่แล้วแย่แล้วอ้อมช่วยพี่เคนกัน
แล้วเขาบอกว่ามัมมี่ในนี้มันปล่อยลูกสมุนเป็นแมลงได้ด้วยนะ
อุ้ยเกือบไปนะว่าจะไม่รอดแล้วเมื่อกี้
ยังกันดูเดอะมัมมี่งั้นน่ะ
โอ้โอ้น่ากลัวจุงเบย
เฮ้ยยังไม่เห็นเจอ golem เลยอะ golem หินอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเจอแต่เจ้ามัมมี่เนี่ยก็มัมมี่อีกแล้วเฮ้ยมันอยู่ในโซนทะเลทรายหมดเลยนะเนี่ยพวกมัมมี่เนี่ย
แต่แค่นี้มันก็สิวๆนะก็เลยคงไม่เท่าไหร่หรอก
เฮ้ยแต่มันติดมืดนะต้องระวังนะโอ้ยแถวนี้ฮัทเยอะมากดูดิฮัทเด็กก็เยอะ
หมายเนี่ยตุยหลังต้องตุยหลังนี่เลย
เฮ้ยมีผีด้วยแถวเนี้ยเพราะว่ามันยังกลางคืนอยู่เนาะเรากะว่าจะสู้กันยันเช้าดีกว่านะ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ นี่มันตัวอะไรอ่ะ
นั่นไงโกเลมที่เขาบอกอ่ะ
ว้าจริงดิโอ้โหตัวยังใหญ่เลย
ตีสองทีตายนะระวังด้วยนะ
จริงดิ
มันสแมัชพื้นน่ะ
โอ้ยงานงอกแล้วโอ้
โอ้ มันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้มันทุบพื้นเฮ้ยมันเล็งพี่เคนโอ้
โอ้โห ลอยเลย
โหกระเด็นไปไกลเลยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้ฮัดตายเลยทีเดียวอ่ะแล้วเราจะไปเหลืออะไร
มันโจมตีรอบตัวเหรอโอ้โห
เอาโลกันได้โลกันได้
โอ้โหแย่แล้วเข้าไม่ได้เลยทำไงอ่ะ
โอ้โหแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวดีต้องค่อยๆล่อ
อ้าวไม่เคยมีไอเดียแล้วอ้าวมันคุกวงในไปอยู่ข้างในนู่นมันได้เดินติดภูเขานู่นข้างใน
อ๋อให้เขาล่อใช่เปล่า
ไปเลยไปเลยอุ้ยกระเด็นเลย
เดี๋ยวนะมันจ้องพี่เคนอยู่เฮ้ยมันทำ damage รอบตัวเนี่ยโอ้โยมันหันมาจัดการเขาแล้ว
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาอุ้ยจะฮัดมา
โอ้ยอุ้ยเฮ้ยโล่มันจะแหกก่อนปะเนี่ย
อดทนไว้อ้อมยื้อไว้ยื้อไว้
โอ้ยพี่เคนล่อไว้เขาจะฟันเองตีน่ะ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 โอ้ยเลือดมันเยอะมากๆเลยอ่ะนี่ฟันกี่ทีแล้วเนี่ย10 ทียังไม่ตายเลยอ่ะ
จริงนี่โอ้โหตายแล้ว
โอ้ ยแย่แล้วแย่แล้วจะเข้าถึงตัวมันก็ยากด้วยแหละมันโกรธใหญ่แล้วมันคำรามใหญ่เลยอ่ะ
ต้องการความช่วยเหลือว่ะแต่พี่เคนอยู่กับมัมมี่อยู่นะ
แอปเปิลทองก็จะหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก
งานงอกแล้วครับ
ระวังระวังเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยมีกอเหล็กเฮ้ยมีกอเหล็กแล้วก็ทีสองทีตายมองเท่งเลยนะโอ้ยค้างคาวอย่าเพิ่งมายุ่ง
เอาระวังมันไปนะ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วพี่เคนล่อมันมาที่ผนังดีนะ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยมันกอดอุ้ยนี่ยังได้ฟันอยู่ไม่นะเฮ้ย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 มันทุบเขา
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ อุ้ยไม่กล้าเข้าเลยมันหันมาพี่เคนน่ะ
ไม่เป็นไรเรามีโล่ตอนนี้ก็จะเช้าแล้วโหดูดิกว่าจะฆ่ามันได้นานมากเลยอ่ะ
ฟันกันข้ามวันเลยนะ
นี่ก็ยังล้มมันไม่ได้อ่ะ โอ้ยดูดิยังล้มมันไม่ได้เลยอ่ะ
น่าดิ
เพราะว่าเข้ามาถึงตัวมันยากเหมือนกันเนาะไอ้นิดเดียวหาจังหวะก่อนจังหวะนี้ต้องฟันแล้วเฮ้ย นี่นะ
อีกนิดเดียวอ้อมอดทนไว้
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ฟันเลย
สรุปแล้วนะ
เย้
ฟันโกเลมหินเนี่ยไปประมาณ20 กว่าทีกว่ามันจะตายอ่ะแต่ว่ามัน drop แร่เพชรมาให้เราก็โออยู่นะ
โอ้ยเกือบไป
เนี่ยได้ตั้ง 3 เม็ดน่ะ
น้ำตาจะไหลเมื่อกี้พี่เคนเหลือเลือดอยู่3 หลอดนึกว่าจะตุยแล้วไหมล่ะ
สู้กันยันเช้าเลยพี่เคนฟันคนเดียวเนี่ยเกือบ30 ทีเลยนะกว่ามันจะตายเนี่ย
เป็นลมแปลบ
<laughs>
ไปเราหนีกลับบ้านดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้วแถวนี้เถื่อนเกิน
ไปจบภารกิจของเราละ
เมื่อกี้พี่เคนเห็นฝั่งนู้นมีโกเลมเกิดอีกตัวเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เอาชีวิตรอดไปแค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปแล้วบ๊ายบายจ้า
บาย